สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ได้หยัง นี่ บ่ต้องดราม่าเด้อ ข้าวโพด เดี๋ยวขยับไปจักหน่อย นี่จ้ะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเนาะ ข้าวโพดนี่กินดิบได้จ้า ไปซื้อในเซเว่น ไปเห็นอยู่สองฝัก ก็เลยซื้อมาสองฝักเลย ไอ้พนักงานว่า เวฟไหมคะ พะนะทุกคนจ๋า เวฟจั่งใด คนเพิ่นสิมากินนี่เนาะ ข้าวโพดหวานฮอกไกโด เพิ่นว่า สามารถกินดิบได้นะทุกคน ดู อื้อหือ หวาน ซอยขัดไว้ หวาน อื้อหือ แซ่บ หวานอีหลี ฝักหนึ่ง 35 บาท สองฝัก 70 ผู้ใดบ่เคยลองไปลองเด้อทุกคน แซ่บ โดนๆ ก็สิมาเทื่อหนึ่ง เขาก็สิเอามาทุกมื้อ แต่ว่ามัน แต่เฮาไปซื้อบ่ทันคนน่ะนะ อื้อหือ แซ่บ ทุกคน แบบเรากัดเข้าไปเนี่ย มันเป็นน้ำนมข้าวโพดอ่ะ อื้อหือ กล้องสดเลยทุกคนเนี่ย อื้อหือ อร่อย ดู ทักมัน หนัง ฝักหนึ่งเอาใส่ตู้เย็นจ้ะ ต้องแช่เย็นๆทุกคน แช่เย็นๆแล้วมาแบบกัด อร่อย กัดแล้วหอมหวานสดชื่นถึงไง ข้าวโพดหวานพันธุ์ฮอกไกโด อร่อย คนที่เขายังใครที่ไม่เคยลอง เอาไปลองดูนะคะ ข้าวโพดหวานฮอกไกโดที่เซเว่นฝักละ 35 บาท เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย